สำหรับคนราศีสิงห์ในเดือนกันยายนนะคะ อันนี้ก็อยากจะบอกว่าเรารวมทุกเรื่องมาให้แล้ว ใบให้สั้นๆว่าอะไรจะดีเนี่ยก็อยู่ที่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยครึ่งปีแรกคุณทำตัวยังไงด้วยนะ แต่ในนี้เนี่ยสิ่งที่จะเสียเนี่ยดีร้ายอะไรยังไงเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังก็ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเนี่ยส่งให้คนราศีสิงห์ฟังด้วยนะคะ แล้วก็จะดีมากเลยถ้าคลิปของคุณเนี่ยยอดวิวดีก็จะได้ตัดลงมาก่อนเท่านั้นเองค่ะภาพรวมของคนราศีสิงห์นะคะตรงนี้อยากจะบอกว่า 1 มันมีโอกาสฟลุกๆงงๆเข้ามาแต่เป็นในเรื่องที่ดีหลายๆอย่างเลยนะเกณฑ์การแต่งงานใครที่วางแผนชีวิตคู่อะไรอย่างเงี้ยก็มีนะคะวางแผนอนาคตร่วมกันการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยมีแล้วก็เกณฑ์ในเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัวการทำในเรื่องของธุรกิจอาชีพใหม่ใครรอเรื่องการมีน้องตั้งครรภ์ก็ในเดือนนี้เลยนะคะและในทางกลับกันด้านร้ายนะใครทำอะไรที่ไม่ดีเนี่ยโป๊แตกนะจ๊ะทั้งการเจ้าชู้นอกใจการยักยอกการอะไรอย่างนี้ระวังนะคะคนราศีสิงห์ ในส่วนของเรามาเริ่มที่การงานก่อนนะคะ การงานเนี่ยเราจะเริ่มกันที่คนที่ยังทำงานประจำอยู่ ทำงานประจำรัฐวิสาหกิจเอกชนนะคะ ราชการประมาณนี้เลยในนี้เนี่ยใครที่รอเรื่องการบรรจุสอบต่างๆ การลงเป็นพนักงานประจำการผ่านโปรโมชั่น โปรโมทต่างๆอะไรเนี่ยก็ถือว่ามีเกณฑ์เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะอ๋อต้องบอกก่อนนิดนึงนะ ราศีสิงห์เนี่ยจะดีตั้งแต่ เหมือนจะเป็นครึ่งเดือนหลังเป็นต้นไปนะที่น่าจะ work ดังนั้นเนี่ยในครึ่งเดือนแรกคุณอาจจะ งงๆหน่อยนะคะ เหมือนทำอะไรไม่ค่อยถูกอะค่ะ เพราะด้วยจังหวะดวงดาวต่างๆของคุณด้วย แต่ให้เป็นว่าก็ค่อนข้างดีอยู่ การ เดินทางมีโอกาสในเรื่องของการปรับเงินนะคะ ถือว่าดีสำหรับคนที่ยังทำงานประจำอยู่นั่นเอง แล้วก็อะไรที่เกี่ยวข้องกับต่างชาตินำเข้าส่งออก IT Tech Startup นะคะ ในเครือบริษัทพวกนี้ยังดีอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่น่าสนใจ หรือ Finance Fintech นะคะ ก็ยังดีกับคนทำงานประจำอยู่นั่นเองค่ะ เกณฑ์การเดินทางไกลมีอยู่แล้วเนาะ รวมถึงถ้าบริษัทคุณจะดูเรื่องของการขอทุนไปเรียนต่อไปส่งต่อกับบริษัทคุณอ่ะ ก็ถือว่าได้เช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็สไลด์ส่วนของที่2นะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัว SME ค้าขาย Freelance Entrepreneur นะคะ แพ้ให้เป็นว่าในนี้เนี่ยคำพูดผู้ใหญ่บางอย่างอาจจะงงๆในช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ แบบเฮ้ย มันหายไปอ่ะ ทำไมไม่ติดต่อมา แล้วคืออะไร ทำตัวไม่ถูกอะไรเงี้ย วางแผนสำรองตั้งแต่ทั้งเดือนนี้ไปก่อนเลยจะดีกว่านะคะ คุณจะได้ไม่ต้องคาดหวัง เราก็จะได้ไม่ต้องรู้สึกว่าเฮ้ยแบบมัน work ไม่ work ยังไงนะคะ แต่ครึ่งเดือนหลังไปแล้วเนี่ยจะเป็นทิศทางที่ดีกว่า อะไรที่ติดขัดเลย delay ล่าช้าเนี่ย มันจะออกมาเป็นผลที่พอใจและทุกอย่างจะค่อยๆโอเคลงตัวนะคะ แต่ไม่ว่ายังไงแผนสำรองยังสำคัญ เพราะสมมุติ คือการเซ็นเอกสารสัญญาแพ้ว่ามันมีนะ แต่มันอาจจะเป็น feel ที่ เหมือนรอ process บางอย่าง เหมือนรอเอกสารบางอย่าง รอกะผ่านการประเมินอะไรบางอย่าง ได้ด้วยเหมือนกันค่ะสำหรับคนราศีสิงห์นะคะ แล้วก็อีกนิดนึง คุณอาจจะรู้สึกตกจริต หรืออาจจะรู้สึกท้อแท้ใจหรือรู้สึกว่านอยคู่แข่งนิดนึง แพรให้เป็นว่าถ้าคิดจะจัดโปรโมชั่น หรือว่าทำการตลาดในทางที่ดีหน่อย จะ PR โปรโมทเนี่ยน่าจะช่วยได้ รวมถึงการที่เล่น pain point นะคะ ว่าสินค้าคุณมันดียังไง เหมาะกับใครและใครมีปัญหาในด้านนี้ที่ต้องใช้บริการสวีทหรือของกินเนี่ย ก็ลุยในเรื่องของการตลาดการที่ PR โปรโมทได้เลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็น part ที่3ของการทำงานคือคนที่ตกงานนั่นเอง คนที่ตกงาน คนที่หางานทำนะคะ ก็1แพ้ให้เป็นว่ามีโอกาส ได้งานแบบงงๆอ่ะ แต่มันอาจจะเป็น feel ที่สมัครอีกอย่างได้อีกอย่างนะคะ สมมติคุณสมัครกราฟิก แต่แบบเฮ้ยคุณได้ไปทำเซลล์ PR ทั้งที่มันก็เหมือนเชื่อมกันนิดนึงในด้านของการประสานงานนะคะ อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ เกี่ยวข้องกับการเดินทางไกลนำเข้าส่งออกโลจิสติกได้ เกี่ยวข้องกับเด็ก อาจจะเป็นสินค้าเด็กเสื้อผ้าการเรียนการสอนก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ แล้วก็ในนี้เนี่ย ใครที่ตั้งใจ รู้สึกว่าเฮ้ยหรือจะกลับไปทำงานที่บ้านดีไหม ถ้าที่บ้านคุณยังมีกิจการธุรกิจกงสี หรือคุณเคยคุยโปรเจกต์กับพี่น้องของคุณญาติๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยอยากทำข้าวต้มตอนเช้าขายเป็นโปรโมชั่นอ่ะก็ว่ากันไป มีเกณฑ์ได้กลับไปทำงานกับคนที่บ้าน หรือเอาโปรเจกต์เก่าแผนเก่ากลับมาใช้ได้ด้วยนั่นเองค่ะสำหรับคนราศีสิงห์ สำหรับการเงินนะคะของคนราศีสิงห์มันมีโชคดีโชคลาภได้ด้วย แบ่งให้แพ้ด้วยนะคะ อันนี้จะดีใจมากเลยนะ หนึ่งการที่เป็นโชคลาภตรงนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ได้จะเป็นแค่หวยนะ หรือว่าต้องถูกเป็นร้อยเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ การเป็นโชคลาภจะได้ทั้งคนให้โอกาสงานเงินบางอย่างจากสัตว์เลี้ยง หรือข่าวดีสิ่งที่รอคอยมันก็นับว่าเป็นโชคลาภได้เช่นเดียวกันค่ะ การเงินของคุณมีโอกาสได้โชคลาภนะคะ จากการทำบุญก่อน เช่นการให้เด็ก การสมทบทุนเกี่ยวกับโรงพยาบาล เด็กนี้ได้หมดเลยนะคะ ข้าวของเครื่องใช้โรงพยาบาลเด็กๆเจ็บป่วยได้หมดเลยนะคะ แล้วแต่เลยก็มีเกณฑ์ที่จะได้มาจากประมาณนี้ก่อน ได้มาจากเด็กจากกิจกรรมบางอย่างหรือจากการบริจาคก่อนนะคะ หรือใครที่รอเงินตกเบิกเงินล่าช้าก็จะได้มาในช่วงนี้ด้วย คุณอาจจะสมัครเขาเรียกว่าไงสวัสดิการรัฐอะไรบางอย่าง แล้วรอเงินแล้วได้ข่าวดีๆด้วยก็ได้นะคะ อย่างที่2ถ้าจะดูเป็นเกณฑ์การลงทุนมีเช่นเดียวกันค่ะ แต่แพรให้เป็นว่าของคุณน่ะอาจจะต้องแบ่งการทำงานนิดนึง ถ้าใครที่มีหน้าเขาเรียกว่าไง การทำเป็นหุ้นส่วนนะคะ ทำกันหลายคนก็แนะนำว่าแบ่งหน้าที่ให้ดี มีโอกาสลงทุนกับคนสิคนใกล้ตัวหรือคนที่บ้านด้วย หรือเป็นคนที่อุดมการณ์เดียวกันไฟ passion มีนะคะ มันก็เลยจะดู ทำอะไรแล้วราบรื่นง่ายเป็นพิเศษนั่นเองค่ะกับต่อมาเกณฑ์การเดินทางมีนะคะรวมถึงใครจะดูในเรื่องของการหาอาชีพเสริมในนี้แพรจะแนะนำในเรื่องของเกษตรพืชผลนะคะก็อาจจะเป็นไม้ใบไม้ด่างก็ต้นละล้านต้นละแสนก็มีนะคะก็ มันก็รวยเร็วอะเนาะก็ไม่ต้องใช้เวลาถึง700กว่าปีในการที่สร้างเงินก็จะได้มานะคะอ่ะต่อมาเนี่ยสมมุติเกษตรพืชผลไปได้พี่ปลูกมูลไส้เดือนมูลไส้เดือนปลูกไม่ได้อะมูลไส้เดือนได้ไหมได้แค่ต้องใช้พื้นที่เท่านั้นเพราะว่าเอาจริงๆอันนี้แชร์นะคะมูลไส้เดือนเนี่ย ถ้าเก็บและดูแลดีๆเนี่ยต่อเดือนก็แตะอยู่ที่ครึ่งแสนเหมือนกันนะ 4-5 หมื่นเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของพวกการทำเกษตรพืชผลหรือคุณแบบมีสูตรน้ำหมัก ต่อพืชผลดียังไงก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะและในนี้จะเกี่ยวข้องกับอสังหาที่ดินการทำในเรื่องของเพาะการจัดตกแต่งห้องนะคะของใช้ในบ้านครัวเรือนอะไรเต็มที่เลยค่ะก็ถือว่าสามารถทำได้และสร้างรายได้นะคะหรือคุณรู้สึกว่าอยากทำเป็นสาย custom อย่างเช่นเสื้อผ้า handmade แล้วคุณเอาเสื้อวงมาตัดอะไรอย่างเงี้ยประกาศขายเป็นชิ้นเดียวในโลกปรากฏว่าคุณอาจจะได้ในเรื่องของตัวละ 3-4 หมื่นก็ได้นะคะเพราะสาย custom เรื่องของวงการแฟชั่นก็มีด้วยก็ custom มาได้ทุกอาชีพเลยกับอย่างหนึ่งใครที่ดูจะทำเป็นค่าเงินออนไลน์อิเล็กทรอนิกส์ใหม่นะคะอย่างเช่นเดี๋ยวนี้จะฮิตกันคือใช้ศิลปะในการวาดรูปดิจิตอลนะคะแล้วขายเป็น NFT อะไรอย่างเงี้ยก็ได้หรือมันจะมีเกมมาชนิดที่เล่นแล้วไปแลกเป็นเหรียญบิตคอยน์ได้นะคะก็ขอให้ศึกษาวิธีการอย่างมั่นใจแต่ในนี้แพรยังไม่แนะนำจริงๆถ้าถามว่าหุ้นได้ไหมแพรรู้สึกว่ายังพอได้อยู่เกี่ยวข้องกับปัจจัย4แล้วก็พลังงานนะคะรวมถึงอิเล็กทรอนิกส์ IT เช่นเดียวกันค่ะเอาเป็นว่าเรื่องการเงินมันมีดีก็จริงก็มีเสียด้วยดังนั้นถ้าจะดูเก็บออมหรือว่าจะตัดเข้า บัญชีเก็บเงินยังไงเนี่ยเต็มที่ได้เลยนะคะแต่แพรแนะนำว่ามันมีเกณฑ์ที่จะถ้าต้นเดือนไม่ดีเนี่ยก็อาจจะไม่ดีทั้งเดือนได้ด้วยเหมือนกันถ้าสมมติคุณเป็นเงินหมุนนะก็อาจจะต้องมีการหยิบยืมเกิดขึ้นแล้วล่ะค่ะ และอีกนิดนึงใครที่เป็นสายให้ชอบเพื่อนเพื่อนชอบกู้อะไรอย่างเงี้ยมายืมเงี้ยระวังจะกลายเป็นบานปลายหรือมันเสียหายกว่าที่คิดไว้นะคะ สำหรับในเรื่องของสุขภาพของคนราศีสิงห์นะคะ 1 มีโอกาสหมดเงินไปกับการรักษาสุขภาพโดยตรง สุขภาพคุณพ่อผู้ใหญ่ในบ้านนะคะ ในนี้ถ้ามีเกณฑ์จะซ่อมแซมต่อเติมบ้านอยู่แล้วแนะนำว่าทำไปได้เลย เพราะแพรให้ระวังเกี่ยวกับน้ำหยดหลังคารั่วไหล หรือว่ามันจะเป็นฟีลที่แพรมองว่า สมมติน้ำมันรั่วหน้าต่างแล้วเข้าปลั๊กอย่างเงี้ยระวังมีโอกาสโดนไฟดูดไฟฟ้าลัดวงจรนะคะก็เลยแนะนำว่าถ้าจะดูซ่อมแซมต่อเติมบ้านทำไปได้เลยในนี้ระวังโรคประจำตัวบางอย่างกลับมานะคะแต่แพ้เป็นว่าถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเจ็บปวดตรงไหนแต่แบบเฮ้ยมันไม่สามารถหาสาเหตุอาการได้อย่าล่าช้าอย่าชะล่าใจอย่าคิดว่าเฮ้ยคงไม่เป็นไรหรอกแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็หายในนี้มีเรื่องของการเอ็กซเรย์ขึ้นมาหรือไปตรวจเฉพาะแผนกเฉพาะจุดเลยนะคะอาจทำให้คุณเจอและรักษาทันนั่นเองค่ะใครมีน้องมีบุตรนะคะจริงๆแนะนำว่า เลี่ยงไปก่อนจะดีกว่าคิดซะว่าอย่างน้อยเนี่ยให้น้องเขาอั้นไว้ก่อนอย่าเพิ่งมาเกิดในช่วงนี้นะคะหรืออย่าเพิ่งมาท้องในช่วงนี้นะคะยกเว้นถ้าคุณรู้สึกว่าอยากมีจริงๆเนี่ยเดี๋ยวก็ แพรแนะนำว่าเฉพาะคุณผู้หญิงละกันนะคะไปเช็คเรื่องมดลูกเพิ่มเติมตรวจภายในผนังมดลูกหรือจะดูกินยาจีนในการเสริมอะไรใดๆก็ได้เลยเต็มที่นะคะส่วนคุณผู้ชายเนี่ยในการจะปั๊มน้องหรือต่างๆก็ดูเรื่องความเครียดสะสมที่อาจเบาลงหรือไม่ใช่แบบมองหน้าแฟนด้วยชุดเน่าๆก็เบื่อแล้วเอาเป็นว่าอาจจะลอง make love สร้างจินตนาการโรแมนต์แฟนซีให้เต็มที่กับการที่จะมีน้องก็ถือว่าได้ค่ะสำหรับคนราศีสิงห์ เย้สำหรับความรักของคนราศีสิงห์นะคะใครที่กำลังรออยู่นะคะคนโสดเนี่ยแพรขอหัวใจสีแดงนะคะคนมีคู่มีแฟนแพรขอหัวใจสีเขียวนะคะถ้าชอบคลิปนี้หรือคนใกล้ตัวเพื่อนสนิทแฟนคนรักของคุณเนี่ยเกิดราศีสิงห์ส่งไปให้เขาดูด้วยนะคะว่าเดือนกันยายนของคุณเนี่ยมันปังปังปีหน้าหรือเปล่าก็ต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ สำหรับคนมีคู่ก่อนนะคะมีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วนะคะในนี้แพรให้เป็นว่า1ระวังความสัมพันธ์ละหองละแหงต้องเตือนสำหรับคนที่ทำอะไรไม่ดีก่อนหน้าก่อน1ถ้าคุณเคยมีปัญหาเจ้าชู้นอกใจอะไรมานะเกรงว่ามันอาจจะไม่ไปต่อหรือถ้ามันยังมีพันธสัญญาเช่นการแต่งเงินมรดกอะไรต่างๆหรือว่าแบบมานั่งติดกันเพราะเดี๋ยวก็แต่งและทนได้ไหมแพรให้เป็นว่ามองระยะยาวค่ะถ้าคุณเจอปัญหาตรงเนี้ยแล้วคุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ยคุณจะก้าวข้ามตรงนี้ไปได้ไหมว่าคุณจะแบบไม่คิดเรื่องนี้ซ้ำอีกให้อภัยกันได้ไหมเริ่มต้นไหมถามใจคุณเองเลยค่ะอันนี้อาจจะเซนซิทีฟไปนะคะก็ให้เป็นว่าดูใจว่าคุณจะอภัยให้กับสิ่งที่เกิดและอภัยให้กับเราเพื่อที่จะได้เรียนรู้กันต่อก้าวข้ามไปได้ไหมนะคะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ทั่วไปของคนที่มีคู่เนี่ยจริงๆค่อนข้างจะไม่ค่อยดี1ระวังการเครียดสะสมพอลูกการพัฒนาการหรือมันจะมีอะไรที่แพรมองว่าทัศนคติการใช้ชีวิตคู่ของคุณบางอย่างมันไม่ตรงกันอาจจะเพราะอดทนกันมานานอยู่ด้วยกันจนเกินไปนะคะไม่มีโลกส่วนตัวเลยหรือเพราะปัญหาเก่าๆอย่างเช่นรักซ้อนมือที่3หรือการเคยนอกใจ ทำให้คุณระแวงแล้วมันกลายเป็นทะเลาะกันบ่อย ทะเลาะประชดประชันกัน ซึ่งแพรรู้สึกว่าตอนนี้มันมีแต่ต่างคนต่างแรงใส่กันนะ เลยให้เป็นว่าถ้าจะให้ดีเลยคือสิ้นเดือนเลยค่ะ ประมาณวีคสิ้นเดือนหรือ2วีคสุด เอ้ยจริงๆจริงๆน่าจะเป็นวีคสิ้นเดือนดีกว่า ก็แนะนำว่ามาดูกันในเดือนตุลานะคะ ว่าดวงความรักของคนราศีสิงห์จะดีไหมอ่ะก็ให้เป็นว่า เป็นกำลังใจให้กับทุกคู่นะคะ แล้วก็แพรคิดว่าถ้าจับมือกันดีๆ วางแผนหันหน้าคุยกัน บอกในสิ่งที่ต้องการ โดยที่ไม่ได้เปลี่ยนใครอีกคนหรือฝืนมากไปก็น่าจะดีกว่าค่ะ เกณฑ์การเดินทางไปเที่ยวจริงๆมีนะ แต่ระวังทะเลาะกันตลอดทริปอะหรือว่าแบบเอ้ยทะเลาะกันไปมาอ่ะไม่ไปมันละอะไรอย่างเงี้ย เลยให้เป็นว่าใจเย็นๆนะจ๊ะ อะมาคนโสดดีกว่า ดูสดชื่นกระปี้กระเป๋าสุดละ คนโสดเนี่ย คนโสดมีคนคุยนะคะ ถือว่าเป็นหัวข้อเดียวกัน เพราะว่ายังไม่ได้คอมมิตหรือตกลงในความสัมพันธ์เนาะ 1 คนโสดนะคะ มีโอกาสที่จะเจอคนที่น่าสนใจแถมเป็นสายเปย์นะคะ เปย์ในที่นี้เนี่ยไม่ได้เปย์หนี้สินนะ แต่เปย์ในเรื่องของเงิน การที่เขาจะมาช่วยเหลือในเรื่องของตัวงานไฟ passion ไอเดีย คนคนนี้จะค่อนข้างมีครบนะคะ คือการที่เปย์เงินคุณก็อาจจะคิดว่าเฮ้ยเขาต้องรวยแน่เลยอย่างเงี้ย แพรให้เป็นว่าอะไรที่เขาเป็นคนใจดีละกันค่ะ อะไรที่เขาช่วยคุณได้ เขาก็โอเคนะคะ แต่ก็ให้เป็นว่าไปสืบเช็คโปรไฟล์ให้ดีก่อนว่าคุณไม่ใช่โลกใบที่10ของเขานะ ก็ดูใจกันให้ดีไปก่อน รู้จักใครก็ search ชื่อ ดูใจตัวเองไปด้วยว่าเฮ้ยพร้อมไหมที่จะเปิดใจหรือชอบเขามากน้อยแค่ไหนนะคะ คราวนี้เนี่ยแพรให้เป็นว่า จังหวะการเจอเหรอ ถ้าเป็นต้นเดือนแรกอะแพรไม่ค่อยแนะนำนะคะ แต่กลางเดือนจะเป็นจากงาน จากการเจอกันโดยบังเอิญ คนเก่าๆ คนที่เคยวนในสถานที่เดียวกัน คนรู้จักอย่างเพื่อนพี่น้องที่เคยคุยกันมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนในช่วงสิ้นเดือนเนี่ยจริงๆจะดีกว่า เพราะว่าเป็นคนที่อาจจะมีนิสัยนุ่มนิ่ม หรือคล้ายๆผู้หญิงอยู่บ้างไม่ได้หมายถึงเขาเป็น LGBT นะ แต่แพรหมายถึงว่าเขาจะมี character ที่สุภาพหรือดูแบบเป็นสาว sensitive นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยหวั่นไหวง่าย แต่เป็นคนที่เพียบพร้อม แต่ว่าภาระหนี้สินเขาก็เยอะเหมือนกัน แต่เขาก็เป็นคนที่คุยด้วยได้สบายใจแล้วก็พร้อมที่จะดูแลนะคะ แต่ถ้าถามว่าในนี้ต้องลองนิดนึง ถ้าคุยกับใครแล้วเขาดีแค่แรกๆ แต่เอาละเริ่มมาคุยแบบเฮ้ยเนี่ยเรามีค่าใช้จ่ายที่แบบช่วงเนี้ยขาดอยู่ประมาณ 20,000 จะครบ 100,000 อะไรอย่างเงี้ย เธอพอจะมีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องนะคะ ถ้าเขาเริ่มมาผูกด้วยค่าใช้จ่าย หรือภาระอะไรบางอย่างที่ให้เราอ่ะ อันเนี้ยแพรว่าไม่ work นะคะ เหมือนเขาแค่อยากได้คนช่วยหาเงินใช้มากกว่า เอาจริงๆนะ ก็ให้เป็นว่า ดูใจกันไปยาวๆนะคะ จังหวะการเจอมีหลายแบบเหลือเกินสำหรับคนราศีสิงห์ก็ให้เป็นว่านี่คือทั้งหมดภาพรวมของคนราศีสิงห์จะบวกจะลบอะไรยังไงเดือนหน้าอย่าลืมติดตามกันนะคะ แล้วก็ถ้าชอบหรือใช่เนี่ยดูกันเยอะๆเพื่อที่คลิปเนี้ยถ้ายอดวิวเยอะเราจะได้ตัดมาก่อนนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างล่ะคะกับดวงของคุณและทั้ง 12 ราศีในรายการของรอบนี้นะคะ เดือนกันยาอาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ ไว้ครั้งหน้ารายการฟันดวงกับควีนดามีอะไรอัปเดตติดตามได้ที่ช่องนี้ PASSIONFRUIT ค่ะ บ๊ายบาย